คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA หกหนึ่งเก้า The Dog House Mega Way มา Walk me day งบ ยี่สิบเก้า เค ไม้แรก สี่พัน สี่ตัวเลยเหรอเปิดมาก็สี่ตัวเลยเหรอ ไปดิไม้เดียวแตกแยกเลิกไป เอาแถวสามแถวสี่เอาแถวสี่มาก่อน แถวสี่ แถวสี่ เฮ้ย ไหนป่ะเออ แถวสี่มา เกลือแล้วครับเจ็ดรอบ ไม่ได้ยินเสียงวายเลย ร้อยสี่สิบสี่เมกะเวมึงไหวโอ้โหข้างหน้ามึงจะตัวใหญ่ไปไหน ดูดิสองช่องถ้ามันเป็นช่องเดียวได้มันคงเป็นช่องเดียวให้ผมเนี่ยเชื่อไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยมน่าเกลียดเกิน ร้อยเก้าสิบสองเมกะเว โหชมพูเพียบเลย ยับ ขึ้นมากเลย เจ็ดพันห้า ใส่หน้ามัน สามตัวก็พอ วายไม่มีคูณด้วย อาการเหมือนไม่ค่อยจะดี กระจุยครับแบบนี้ โดนแดกนะกระจุย เริ่มหลอน เออมาแล้ว ข้างหน้ามึงเอาหลายๆช่องหน่อยมึงอย่าสองช่อง อืม โอ้โห โมโหมึง ดูมันทำ โอ้ หัวจะปวด ซัดแม่งเลยมา มีแต่เงินทอน สนิทเลยทีนี้ โอเค โอเค ชมพู อืม โอ้โห เอาหมามาข้างหน้า ไอ้ เห็นเอ้ย เอาหมามา โอ้ ขนาดนี้มันยังไม่แตกเลย เรียบร้อย แถวสี่ครับ โอ้ แดกไม่พัก มึงไปหิวมาจากไหนวะ ยับจริงๆ ปั่นเองแล้วกัน เบ็ดร้อยยี่นี่แหละ ไป ถ้าจำไม่ผิดเกมนี้ยังไม่เคยปั่นเข้าเองเลยนะ สองตัว โอ้สองอีกแล้ว ไม่น่ารอด เฮ้ย เก้าพันแปดโอเค ใส่ดีครับ มีโอกาสก็ใส่มันเข้าไปมาอ้าวสี่ตัวอีก หมาเก้าชีวิตโชว์ไป กริบ สวยแถวสี่มาก่อนแบบนี้แหละอย่างชอบ มาดัมมาดัม มา เพิ่มอีกได้ปะวายอะ แปดรอบขออีก มึงจะใหญ่ไปไหนช่องโอ้โหร้อยสี่สิบสี่ มาดำ มา เสียดายน่าจะเป็นไอ้ไส้กรอกว่ะสองรอบครับไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโอ้โหหมาดำทีนี้มาเยอะจังเลย ปัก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  รอบสุดท้าย หมาดำอุ้ย อืมพอได้อยู่มั้ง เจ็ดพันเจ็ดกลับมาหมื่นหก หมาเก้าชีวิตหมาเก้าชีวิต เราต้องรอด ใส่ไป เราต้องรอดเราต้องรอด เฮ้ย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  เรียบร้อย อืม เราต้องรอด ปัก เหลือเท่าไหร่วะ เจ็ดพันห้าได้อยู่ แถวสี่ครับ ไม่ลง แถวสี่ครับ สงสัยเราจะไม่รอดครับ ข้างหน้ามามาทีละสองช่องตลอดอะโอ้ โอเคตามนี้แยกย้าย นึกว่าจะกลับมาได้แล้ว เอ้าเข้าเองก็มา มาดิวะ สวย สามกับสี่ได้ไหม อืม ชมพูชมพูชมพูโอ้โหมันลงไปข้างล่างนิดเดียวเนี่ย อืม เออเอา อ๋อ รอบสุดท้าย ปักปักปัก ผ่านก็แล้วอะไรก็แล้ว ร้อยห้าสิบไป มาไหม อีกสักรอบนะ เหมือนจะไม่รอดแล้วครับรอบนี้ เงียบเลย โอ้โหไม่เชื่อมวาย จบจริง โอกาสมีทั้งสองสามครั้งแต่ทำไม่ได้ครับจบไม่ลงแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ